ขอบคุณนะที่เชื่อใจผมอะ
ถึงเขาไม่ทิ้งแกตอนนี้ต่อไปอ่ะเขาก็ทิ้งแกอยู่ดี
โฟนเขาไม่ใช่คนแบบนั้น
งั้น ช่วยหน่อยนะ อ้าวโฟน โฟนโฟนจะไปไหนอะ
เยลลี่ คุณฟังผมอธิบายก่อนนะ คือมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ เขาเป็นเจ้านายผมอะแล้วผมก็แค่
ไม่ต้องอธิบายหรอกค่ะ ฉันเชื่อใจคุณ
ขอบคุณนะที่เชื่อใจผมอะ
ได้เจอตัวจริงสักทีนะคะ คุณเยลลี่ เห็นโฟนเขาพูดถึงคุณบ่อยๆ ตัวจริงก็ น่ารักดีนะคะ ฉันมีของมาฝากคุณด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่กล้ารับไว้หรอกค่ะ ของในเนี้ย คงจะแพงน่าดู
ส้มเขาให้กันรับไว้เถอะเยลลี่
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ โฟนมีของคุณด้วยนะ เปิดดูสิว่าชอบไหม
โห ผมว่าผมคงรับไว้ไม่ได้หรอกครับ คือของชิ้นนี้มันราคาแพงมากครับ ผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ
นี่โฟน ฉันจะบอกอะไรคุณให้นะ ว่าของอะไรที่ฉันซื้อให้ใครแล้วอะฉันไม่รับคืนหรอก แต่ถ้าคุณไม่ชอบอะ จะทิ้งไปเลยก็ได้นะ
งั้นผมรับไว้ก็ได้ครับ
โฟนงั้นเดี๋ยวฉันเทสกลิ่นน้ำหอมให้คุณดีกว่า ว่าคุณอะชอบกลิ่นนี้หรือเปล่า มา
ไม่เป็นไรดีกว่าครับคุณส้ม
เธอหน้าไม่ต้องเกรงใจหรอก มา หอมดีนะคะ ว่าไหมคุณเยลลี่
ค่ะ
นี่โฟน คุณเป็นถึงผู้จัดการแล้วอะ อะไรที่เก่าๆ ก็ทิ้งไปบ้างเถอะ ควรเปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้าง แต่ถ้าคุณติดปัญหาเรื่องเงินนะ คุณบอกฉันได้นะคะ งั้นเรามาสั่งอาหารกันดีกว่าค่ะ
สั่งกันไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน
งั้นเดี๋ยวผมไปเป็นเพื่อนนะ
โฟน ฉันว่าคุณอยู่นี่ดีกว่าค่ะ จะได้สั่งอาหารให้แฟนคุณด้วย เดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อนเยลลี่เอง กำลังอยากเข้าห้องน้ำพอดีนะคะ เยลลี่ เธอรู้จักโฟนมากี่ปีแล้วอะ
ก็7 ปีแล้วค่ะ
7 ปี ว่าแต่เธอเคยได้ยินเรื่องดอกฟ้ากับหมาวัดไหม
นี่คุณ หมายความว่ายังไงเหรอคะ
ฉันก็หมายความว่า สภาพอย่างแกคิดว่าเหมาะกับโฟนเหรอ
เหมาะหรือไม่เหมาะ มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณนี่คะ
แกนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆเลยนะ ฉันน่ะ สามารถให้เขาได้ทุกอย่าง แล้วแกล่ะ ทำอะไรให้เขาได้บ้าง นอกจากดึงเขาให้ต่ำลงอะ คิดดูนะ ตอนเนี้ย โฟนก็เป็นถึงผู้จัดการ ได้ดิบได้ดี ถึงเขาไม่ทิ้งแกตอนเนี้ย ยังไงอะ ต่อไปอะเขาก็ทิ้งแกอยู่ดี
คุณหยุดพูดอย่างนี้เลยนะ โฟนเขาไม่ใช่คนแบบนั้น
หรอ เธอรู้ได้ยังไง ใครๆก็อยากสบายทั้งนั้นแหละ
แต่ไม่ใช่ผม
ขึ้นมาเถอะนาไม่ต้องเกรงใจหรอก นี่ไม่ใช่คำขอร้องนะ แต่มันเป็นคำสั่ง
กลับบ้านกัน วันนี้เจ้านายผมเขาชวนทานข้าวอะ คุณไปด้วยกันนะ
ไปวันนี้เลยเหรอคะ ฉันไม่ไปหรอกค่ะ ฉันแต่งตัวไม่เหมาะ คุณไปกับเจ้านายคุณเถอะ
ไม่ได้สิ คุณต้องไปกับผม ผมอยากให้คุณเห็นว่าผมกับเจ้านายอ่ะเราไม่ได้มีอะไรกัน อีกอย่างหนึ่งผมก็อยากให้เขารู้ด้วยว่าผมเป็นเจ้าของอยู่แล้ว ผมกับเยลลี่อ่ะ เราผ่านอะไรมามากกว่าที่คุณคิด ถึงผมจะได้ดียังไงอ่ะ ผมก็ไม่มีวันทิ้งแฟนผมหรอก ขอบคุณนะครับ ที่ชวนมาทานข้าววันนี้ ส่วนน้ำหอมเนี่ย ผมไม่อยากได้อ่ะ คุณเรากลับกันเถอะ
ค่ะ